สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตร 2 ตัวสูตร 6 ของโปรแกรม formula appsite.com นะครับตามกันต่องวดที่แล้วหลุดอีกแล้วหรือ3งวดแล้วเนี่ย 1 2 นะครับ ไม่เป็นไรครับงวดที่แล้วสัญจรนะงวดนี้ลองมาดูครับมาว่ากันใหม่นะตามกันต่อนะครับ งวดนี้นะครับให้เด่นหลักร้อย5กับ6นะครับเด่น10หน่วย16ชุดนะครับบนล่างเน้นบนนะครับ ได้แก่54นะครับ55 56นะครับ57 84ครับ85 86 87นะครับ14ครับ15 16 17นะครับ แล้วก็44 45 46 47เนาะ หลัก10กับหลักหน่วยชนกันที่ตัวแรกคือ5นะครับ ตัวที่2คือ4นะ5กับ4จะมาตัวหนึ่งไหมนะครับสำหรับสูตร6นะครับเด่น2ตัวเด่นชุดนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับใครที่ติดตามก็ มาเรามาว่ากันใหม่สถิติเขาดีอยู่นะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับปีที่แล้วนี่เดินดีมากปีนี้ <coughs> ครึ่งปีหลังนี่เริ่ม ก็ ดูกันต่อไปครับสำหรับงวดนี้นะครับ16ชุดนะครับผม ตามกันต่อครับ